ไม่ทราบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะรู้และตระหนักอย่างแท้จริงหรือไม่ปัญหาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศขณะนี้อยู่ในขั้นหนักหนาสาหัสเพียงใดจากสถานการณ์เดิมที่ย่ำแย่บวกกับเหตุการณ์การระบาดของเชื้อโควิดทำให้รัฐต้องปิดประเทศผู้คนทั้งชาวไทยและต่างชาติไม่สามารถเดินทางไปมาหาสู่ได้เช่นปกติได้ทำให้ธุรกิจทั้งรายย่อยแม้กระทั่งรายใหญ่ต้องมีอันเป็นไปผู้คนไม่มีรายได้และกลายเป็นคนตกงานเพิ่มขึ้นในแต่ละวันกันมากมายซึ่งหลายคนก็ได้ฆ่าตัวตายพร้อมลูกเมียเพื่อให้พ้นพ้นจากสังคมที่คิดว่าไร้อนาคตและความหวังนี้ไปแต่กลุ่มคนที่ยังสุขสบายไม่เดือดร้อนเหมือนประชาชนทั่วไปก็คือข้าราชการทั้งพวกที่อยู่ในราชการและรับบำนาญที่หลายหน่วยงานมีตำแหน่งที่เรียกว่าระดับบริหารอยู่มากมายคลาคล่ำเกินจำเป็นโดยเฉพาะทหารและตำรวจผู้ใหญ่ไม่มีใครได้รับผลกระทบหรือต้องหวั่นไหวในเรื่องการถูกลดจำนวนคนหรือปรับลดเงินเดือนและค่าตอบแทนสารพัดลงเหมือนบริษัทห้างร้านต่างๆแต่อย่างใด ส่งผลทำให้ผู้คนแห่ไปสมัครสอบเป็นข้าราชการในแต่ละตำแหน่งที่เปิดกันอย่างล้นหลามหวังมีรายได้และสวัสดิการที่แน่นอนดีกว่าการทำมาหากินอย่างกระเสือกกระสนของประชาชนทั่วไปในขณะที่ลูกหลานตำรวจทหารผู้ใหญ่แม้กระทั่งเครือข่ายพ่อค้าก็สามารถใช้ช่องทางอภิสิทธิ์บรรจุเป็นข้าราชการชั้นสัญญาบัตรเป็นการภายในได้โดยไม่ต้องสอบแข่งขันกันเหมือนลูกหลานประชาชนทั่วไปแต่อย่างใด ทำให้ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจในสังคมไทยที่สูงเป็นอันดับสามหรืออาจจะเป็นอันดับสองของโลกแล้วด้วยซ้ำกำลังถูกความเหลื่อมล้ำทางสังคมและความยุติธรรมแซงมาติดๆการสอบสวนคดีบอสขับรถยนต์ชนรถจักรยานยนต์ของดาบตำรวจวิเชียรเรื่องง่ายๆแต่เนื่องจากนายบอสเป็นลูกเศรษฐีมีระดับของประเทศส่งผลทำให้ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานกันแบบพิลึกพิลั่นเวลาผ่านไปถึงแปดปีจนกระทั่งป่านนี้กระบวนการยุติธรรมไทยก็ยังสรุปไม่ได้ว่าบอสขับรถประมาทหรือไม่ หลังจากประชาชนส่งเสียงเอะอะโวยวายอัยการก็ได้สั่งให้ตำรวจสอบสวนหาพยานหลักฐานใหม่ตามที่ได้ข้อมูลจากสื่อโดยหวังว่าจะใช้ในการเปลี่ยนคำสั่งเป็นฟ้องตามปวิอาญามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเปิดช่องไว้ หลังจากที่รองอัยการสูงสุดผู้รับผิดชอบงานร้องขอความเป็นธรรมได้สั่งไม่ฟ้องตามกฎหมายไปแล้วซึ่งไม่ค่อยปรากฏให้เห็นกันมากนัก เนื่องจากพยานหลักฐานใหม่สำหรับอัยการซึ่งไม่ได้ใหม่สำหรับตำรวจแต่ถูกซุกซ่อนเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลการตรวจสารโคเคนหรือดร.สทนซึ่งเป็นอาจารย์ผู้ชำนาญในการคำนวณความเร็วของรถต้องสำคัญถึงขนาดน่าจะทำให้ศาลพิพากษาลงโทษได้ไม่ใช่แค่พอฟ้องเหมือนการสั่งคดีของอัยการส่วนใหญ่ในแทบทุกเรื่องที่สร้างปัญหาเช่นหลายกรณีที่ผ่านมาสาเหตุสำคัญในการสั่งไม่ฟ้องของรองอัยการสูงสุดที่สำคัญตามที่ชี้แจงคือพันตำรวจโทธนสิทธิ์นักวิทยาศาสตร์ผู้ออกรายงานการคำนวณความเร็วของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานที่ได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งเดือนกลับให้ถ้อยคำในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าหลังจากที่พลตำรวจเอกนอกราชการและผู้บังคับบัญชาของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานในชั้นนายพลหลายคนได้ช่วยกันสร้างกระบวนการทำให้นักวิทยาศาสตร์เกิดความงุนงง พันตำรวจโทธนสิทธิ์หลงคิดคำนวณตามสูตรใหม่ของด็อกเตอร์ที่แนะนำว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์ผลออกมาได้ เจ็ดสิบเก้าจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้เจ้าตัวเกิดความไม่แน่ใจในรายงานเดิมและถูกบันทึกปากคำในวันนั้นทันทีว่าอาจเกิดข้อผิดพลาดได้แต่การบันทึกได้ลงวันที่ล่วงหน้าเป็น สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตามที่มีคนแนะนำเพื่อให้มีเหตุผลเจือสมว่าไม่ได้มีใครบีบบังคับหรือกดดันให้พันตำรวจโทธนสิทธิ์ต้องลงชื่อหลังจากที่มีการบอกให้ทบทวนแต่อย่างใด กลายเป็นสารตั้งต้นในการสอบสวนทำลายพยานหลักฐานสำคัญเรื่องความเร็วตามมา ด็อกเตอร์ผู้เชี่ยวชาญเรื่องรถยนต์ให้ถ้อยคำว่าไม่น่าจะเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงรวมทั้งนายจรุชาติและพลอากาศโทอีกคนหนึ่งซึ่งบอกว่าเห็นบอสขับรถแซงไปด้วยความเร็วเพียงแค่ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งความเร็วขนาดนั้นถ้าเป็นจริงไม่น่าจะแซงหรือชนรถของดาบตำรวจวิเชียรได้ เนื่องจากมีนักวิชาการคำนวณไว้ประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นกันเป็นการสอบสวนเพื่อทำลายหลักฐานทางวิทยาศาสตร์คือรายงานของสำนักงานพิสูจน์หลักฐานส่งผลให้อัยการเกิดความสงสัยว่าบอสขับรถด้วยความเร็วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจริงหรือไม่ เนื่องจากนักวิทยาศาสตร์ผู้ออกรายงานเองกลับบอกว่าไม่แน่ใจและอีกหลายปากแม้กระทั่งพลอากาศโทก็ยืนยันว่าไม่ได้เร็วเกินที่กฎหมายกำหนดหลักฐานที่ไม่ชัดเจนและไม่สิ้นสงสัยเช่นนี้แม้อัยการคนแรกจะมีคำฟ้องไปและรัฐบาลประเทศที่บอสได้หลบหนีไปอาศัยได้ส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนให้แต่สุดท้ายศาลก็อาจพิพากษายกฟ้องด้วยเหตุยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยตามปวิอาญามาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด กระบวนการยุติธรรมจะพังพินาศถูกตั้งข้อสงสัยมากมายยิ่งกว่านี้คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดของดอกเตอร์วิชามหาคุณเป็นประธานกำลังสรุปรายงานผลการตรวจสอบให้นายกรัฐมนตรีผู้ออกคำสั่งแต่งตั้งพิจารณา เห็นท่านบอกว่าเรื่องนี้ทำกันเป็นขบวนการใหญ่มีหลายฝ่ายแบ่งหน้าที่กันทำช่วยกันคนละไม้คนละมือไม่ต่างจากทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยในสัปดาห์นี้จะครบ สามสิบ วันตามกำหนดท่านเตรียมจะเสนอนายกรัฐมนตรีชี้เป้าในเบื้องต้นว่ามีใครกระทำผิดอาญาช่วยผู้ต้องหาไม่ต้องรับโทษตามกฎหมายและผู้รับผิดชอบคนใดบกพร่องต่อหน้าที่ที่มีความผิดวินัยราชการบ้างส่วนเรื่องปฏิรูประบบการสอบสวนอะไรต้องใช้เวลาในการพิจารณาหลังจากนี้อีกไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน น่าเสียดายที่ท่านบอกว่าเรื่องใครอยู่ในข่ายต้องรับผิดชอบอาญาหรือวินัยร้ายแรงต้องถูกไล่ออกปลดออกและไม่ร้ายแรงรวมทั้งในฐานะผู้บังคับบัญชาผู้มีหน้าที่รับผิดชอบไปจนถึงตำรวจแห่งชาตินั้นเมื่อสรุปเสนอแล้วก็ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดให้ประชาชนรู้ได้ทำให้ผู้คนเสียความรู้สึกและไม่มั่นใจในรายงานดังกล่าวไปตามๆกัน บทความโดยพันตำรวจเอกวิรุฬห์ ศรีสวัสดิ์บุตรสืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์